สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงค่ะ มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะเป็นเรื่องของสาวเก้าสุภัสสราที่เจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยยังโสดอยู่ส่วนคนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสาวเก้าเขาถูกจับจิ้นกับพี่ชายคนสนิทก็คือพีชพัชระนั่นเองค่ะแต่งานนี้ดูเหมือนว่าสาวเก้าเนี่ยจะปล่อยโป๊ะแล้วว่าหนุ่มพีชเนี่ยอาจจะมีแฟนแล้วหรือเปล่าอย่าจิ้นเลยอ่ะงานนี้ไปฟังสาวเก้าปล่อยโป๊ะเรื่องแฟนใหม่ของหนุ่มพีชกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
เขายังโฟกัส
เออตกใจเหรอ
ก็งงว่า
อยู่
ตกใจเหรอเออ
เอ๊ะ
เออ
เอาเขาเปิดตัวไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอาแล้วอุ้ยเรามาเปิดให้เขาเหรอ
เอาโป๊ะแล้วหนึ่ง
เอาเขาไม่ได้เปิดตัวหรอ
หรือยังไง
ไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นงานแต่งที่มันผ่านมาแล้วภาพมาแล้วคนโฟกัสคู่เราว่าพี่กับเก้าอะไรยังไงเออ
เรื่องมันก็นานมาแล้วนะแก
ก็ไม่เจอแกไง
<laughs> ก็จริงๆแล้วว่าก็คือหนูอ่ะไปหน้างานปุ๊บเนี่ยก็บังเอิญเจอพี่คริสก่อนแล้วก็ถ่ายละครเรื่องรากแก้วด้วยกันนะ
เออ
อ่า
คะก็คือด้วยความสนิทกับพี่คริสอยู่แล้วแล้วก็เอ๊ะไปถึงหน้างานก็ไม่มีเพื่อนฉันก็เลยจับพี่คริสมาแล้วก็มีคุณพ่อปันปันด้วยในเฟรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หน้างานเนี่ยจะมีพี่พีทเขาก็จะยืนอยู่แล้วเพราะเขาเป็นน้องชายอะเนาะเราก็เลยแบบว่าพี่พีทมาถ่ายรูปด้วยกันพี่คริสก็ลากพี่พีทเข้ามาเหมือนแบบ
เป็นน้องชายของ เออ
อ่า
รวมตัวละครในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แต่คนก็เห็นว่าณตอนนั้น
อ่า
ที่พีชยังโสดอยู่แล้วตัวเราก็โสดด้วยคนก็เลยแบบ
เขาโสดหรอ
อ่า
ก็
เช็คข่าวดีหรือยัง
ณตอนนั้นไง
ณตอนนั้นณตอนนั้น
ตอนนั้นเช็คข่าวหรือยัง
ไม่รู้
โอ้แต่ตอนนี้คือมีข่าวแล้ว
เออ
ประมาณนั้น
แกไอ้เก้า
แล้วเรากลัวไหมแล้ว
ได้เห็นคนเชียร์ไหม
เห็นบ้างแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมแสดงว่าความ
เหมือนคนก็เชียร์ฟรีเนาะ
ไอ้นะ
เหมือนคนเชียร์ฟรีบางคนก็เชียร์มานานมากแล้วตอนนี้
เออ เชียร์ฟรีเชียร์ฟรี
คนเชียร์เกอร์ดีกว่าเออ
เชียร์เกอร์เชียร์เกอร์
เออ
ก็เรียกว่าเรือลำนี้พายไม่ไป
ลมมัน
เออ
แรง
แล้ว
เขาบอกแล้ว
แล้วก้าวก็หลุดโพสต์ด้วยว่าเขามีแฟนแล้วยังไงครับ
อ่า
หนูไม่ได้หลุดโป๊เขาหลุดเองหรือเปล่า
ยังไง
อืม
เราก็ไม่รู้หรอก
คือเราก็รู้มาตลอดแหละว่า
ค่ะก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้มาบ้างอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ๋อแสดงว่าเขามีตั้งแต่วันนั้นเหรอครับ
อะไร ไปถามเขาเอง
อ่าไม่แสดงว่าเรารับรู้มาสักพักแล้ว
เออ
ค่ะ
เขามีพามาแนะนำไหมหรือมาแนะนำ
ไม่มีค่ะก็เจอกันที่งานแต่งนั่นแหละเจอกันครั้งแรก
อ่า พอเรารู้มาสักพักแต่ว่ายังมีกระแสเราสองคนแบบจิ้นกันอยู่ไม่ตอนนั้นไงตอนนั้นไงเออเรารู้สึกยังไงอะก็ยังมีกระแสจิ้นเรากับพีชอยู่สองคนแต่รู้ว่าเขาตัวเรารู้ว่าเขามีคนแล้ว
ไม่มีแล้ว หรอ อ๋อนะตอนนั้นใช่ไหมก็เห็นข่าวอยู่แล้วก็ <laughs>
เออ เนี่ย คือเราก็พูดอะไรมากไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ ขำปะ
ฮะ
ขำไหมอะ
ก็ขำๆปกติหนูว่าขำๆคือหนูกับพี่พีชเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้วแบบ
อืม
ไม่ได้มีว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ารู้
อ่าดูต่างคนต่างรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถามไม่ไป เรื่องผีผลักไม่ไป
ดีค่ะ
ไม่ไปอย่าผลักกันเลยเสียเวลาแก
ทำไมเพราะอะไรเพราะแบบเรามองกับพี่วีเป็นแบบแค่เพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยหรอ
เขาไม่ได้จีบหนูและหนูก็ไม่ใช่สเปคเขา
<laughs> อ๋อเรารู้ตัวเลยเหรอเก้าดี
ซึ่งก้าวยืนยันคำนี้มาตลอดเลยนะว่าเขาไม่ได้จีบเราอ่ะ
หนูยืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้จีบหนูและหนูก็ไม่ใช่สเปคเขา
ก็อย่างที่เก้าบอกว่าเรื่องส่วนตัวเขาก็ไปถามเขาเองดีกว่า
อืม
แต่ว่าก็พอแง้มๆมาว่าตัวเก้าเองเนี่ยก็รู้มาสักพักแล้วในเรื่องที่ว่า หนุ่มพีทเขามีแบบ
หลายคน
หนุ่มพีทเขามีแฟนมีคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของสาวเก้าแล้วก็หนุ่มพีทที่หลายคนเนี่ยจับจิ้นกันหนักมากๆนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ มาที่ประเด็นที่2นะคะสำหรับสาวใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่เรื่องรูปร่างที่ว่าข้างผอมหรือเปล่ามันผอมเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะจนตอนนี้เนี่ยสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยก็ได้ออกมาเผยแล้วว่าตอนนี้เนี่ยก็ตั้งสติไม่ให้ค่ากับคนพวกนี้คนบูลลี่เลยแต่อย่างใดค่ะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
อ๋อใช่ใช่ช่วงนั้นจะช่วงที่แบบออกมาแก้ข่าวช่วงดราม่าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีช่วงนั้นแต่ว่า ช่วงนี้ก็เพลาๆแล้วค่ะทุกคนกลับมาแบบมีสติแล้วก็โอเคละเริ่มดีเริ่มดี
เหมือนเราโพสต์เรื่องปรึกษาเรื่องเอ๊ะจะฟ้องคนที่แบบว่าเข้ามาบูลลี่เข้ามาดูเรื่องของรูปร่าง
ผลสุดท้ายได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
การจากเพื่อนๆที่เคยฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะบอกว่าแบบ การทำอย่างนั้นน่ะมันพลังลบมากเลยนะผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้รับกลับมามันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการหรอก
อืม
ใช่ค่ะก็คือสมมุติเราฟ้องอย่างเงี้ยมีเรื่องใหม่ก็ได้อีกอยู่ดี
คือตอนนั้นเหมือนว่าเราโดนหนักใช่เปล่าเรื่องที่แบบบูลลี่เราเรื่องว่าเรื่องผอมเรื่องอะไรเยอะใช่ไหมมันทำให้เรานอยใช่ไหมล่ะ อย่าร้องไห้นะลูก
แสดงว่ามีผล
ทำไมขนาด โกรธใช่ไหม
คือใหม่อะไม่คือใหม่ตัวใหม่เองเนี่ยใหม่แค่รู้สึกว่า มีคอมเมนต์เยอะใช่ไหมแล้วเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเราอยากให้ค่าเขาขนาดที่แบบเรามาเกลียดร่างกายตัวเองอะเหมือนเราต้องมาถามตัวเองว่า
อา
เราต้องมาปกปิดร่างกายตัวเองเพราะว่าเราไม่ชอบตัวเองแล้วเพราะว่าคนอื่นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะผอมหรือจะอ้วนนะคะคือแบบอย่าให้คำพูดคนอื่นมาทำให้เราต้องเกลียดร่างกายของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหมายว่าทุกคนก็ perfect ในแบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราออกมาโพสต์เตือนสติทั้งตัวเราและตัวเขา
ก็โพสต์ เชิงแบบเหมือนใหม่ก็อยากให้กำลังใจด้วยนะ คนที่โดนเหมือนใหม่อะ ว่าแบบ ว่าการที่เราไป judge คนไปบอกว่าเขาอ้วนเขาผอมเขาอวบทำไมช่วงนี้หน้าแก่ทำไมช่วงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทักกันเป็นสิ่งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราสนิทกันก่อนสักนิดนึงแล้วก็แบบ ค่อยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนถ้าพี่ๆอย่างเงี้ยเจอหนูมาเป็น10ปี5ปีอย่างเงี้ยแล้วถามใหม่ช่วงนี้ใหม่เป็นอะไรทำไมแบบซูบเงี้ยใหม่จะไม่มองว่าพี่บูลลี่หนูแต่ใหม่จะมองว่าพี่เป็นห่วงแต่ถ้าสมมติคนในอินเทอร์เน็ตแบบ เขาพิมพ์กัน
มันเหลือเกิน
โหสนุกมาก สนุกมากจริงๆแต่บางทีมันทำร้ายจิตใจคนอื่นค่ะใช่
อ่ะงานนี้เนี่ยสาวใหม่เนี่ยก็ออกมา ยอมรับว่าคือไม่ให้ค่ากับคนที่เข้ามาบูลลี่เลยแต่อย่างใดทำให้แบบว่าจนตัวเองเนี่ยรู้สึกเกลียดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ให้ค่าเลยไม่เอาพลังงานลบๆเนี่ยเข้าหาตัวเองนั่นเองส่วนที่มีการโพสต์แบบว่า
ตัดพ้อ
ปรึกษาว่า ว่าจะฟ้องดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยืนยันว่าไม่ฟ้องเพราะว่าไม่อยากให้แบบ
เป็น
พลังงานลบๆเข้ามาหาตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสบายใจ
ทำไมต้องทำให้คนอื่นสบายใจในตัวของเราด้วยทั้งที่มันเป็นตัวของเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกั่นสำหรับคนที่ชอบบูลลี่หรือว่าชอบไปคอมเมนต์คนอื่นเอาจริงๆถ้าแบบว่าถ้าไม่ถูกใจกับรูปร่างใครก็มันรูปร่างเขาว่า
ถูก ใช เออใช่
เขาอาจจะพอใจในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเนี่ยคือหุ่นดีของเขาและในตอนนี้เขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาผอมหรือเขาอ้วนเกินไปคือเอาง่ายๆคือมันเรื่องของใครเรื่องของมัน
ถูกต้องมันเป็นสิทธิ
ถูกต้อง
ส่วนบุคคล
ถูกต้องค่ะก็สำหรับใครที่ยังคงไปคอมเมนต์ใครว่าแบบผอมไปไหมอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ หยุด
สาวใหม่ก็ยังให้กำลังใจกับคนที่โดนเหมือนกันด้วยแต่ก็คืออย่าไปหาแบบบูลลี่กันเลยเนื่องจากว่าอาจจะโดนฟ้องได้แต่ส่วนเคสใหม่เนี่ยก็ยังไม่ฟ้องดีกว่า
หยุด
ก็ระวังไว้นะคะทุกคน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวใหม่ดาวิกากันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะก็เสร็จลงไปแล้วสำหรับ2ข่าวที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมนั่นเองค่ะยังไงสามารถติดตามรายการเมาส์ข่าวดังได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลา
ใช่ค่ะ
5 โมงเย็นทางแฟนเพจมาดามเม้าท์ค่ะแล้วก็ channel อื่นๆถูกต้องค่ะ
ถูกต้องทุก แพลตฟอร์มค่ะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ